เสื้ออาราคารุ่นใหม่วันนี้รับเทศกาลตรุษจีนนะคะ วันนี้จะเป็นเสื้อแขนสี่ส่วนนะคะ เนื้อผ้าเขาจะเป็นแบบ จอเจียแจ็คการ์ดก็คือ เนื้อจะนุ่มทิ้งตัวนะคะ คือจะหนากว่าชีฟองนิดนึง แล้วก็มีความเหลือบของลายดอกในตัว ตัวนี้ด้านในไม่มีซับนะคะ คือเนื้อผ้าเขาค่อนข้างจะมีความหนาประมาณนึง แต่ว่าไม่ได้ร้อนนะคะ คือทึบอยู่แล้วก็ไม่ได้ใส่ซับเข้าไปข้างใน detail จะเป็นคอ กุ้นหลบในแล้วก็รูดระบายนะคะ ส่วนที่อกจะเป็นการตีเกล็ด แล้วก็ ใส่เป็นระบายโค้งรอบแบบนี้นะคะ ด้านหลังกระดุมจะเป็นเหมือนกระดุมแบบ เหมือนเป็นแถบเชิ้ตแต่เป็นกระดุมหุ้มติดเรียงกันลงมา แล้วก็ด้านหน้ากับด้านหลังเขาจะลิงก์กันในเรื่องของระบายนะคะ เนื้อผ้าทิ้งตัวสวยมากแล้วก็รีดง่ายตัวนี้ ทรงแขนนะคะจะเป็นทรงแขนยาวแบบสี่ส่วน มีรูดยกหัวไหล่แล้วก็จะเป็นทวิตจีบด้านข้างแขนนี่แบบนี้นะคะ แล้วก็ติดกระดุมเรียงกันลงมา สวยมากคือสีเป็นสีแบบรับเทศกาลตรุษจีนเลยนะคะ มีอะไรกระดุมแขนให้นะคะ มาสองสีตัวนี้เขาจะออกเป็นสีส้มแบบส้มติดแดงนะคะ ตัวนี้ดูในรูปจะชัดกว่า นี่คือมาสองสี สีเหลืองกับสีแดงนะคะ มีไซส์ S ถึง 3XL นะคะ เสื้ออาราคารุ่นใหม่วันนี้รับเทศกาลตรุษจีนนะคะ วันนี้จะเป็นเสื้อแขนสี่ส่วนนะคะ เนื้อผ้าเขาจะเป็นแบบ จอเจียแจ็คการ์ดก็คือ เนื้อจะนุ่มทิ้งตัวนะคะ คือจะหนากว่าชีฟองนิดนึง แล้วก็มีความเหลือบของลายดอกในตัว ตัวนี้ด้านในไม่มีซับนะคะ คือเนื้อผ้าเขาค่อนข้างจะมีความหนาประมาณนึง แต่ว่าไม่ได้ร้อนนะคะ คือทึบอยู่แล้วก็ไม่ได้ใส่ซับเข้าไปข้างใน detail จะเป็นคอ กุ้นหลบในแล้วก็รูดระบายนะคะ ส่วนที่อกจะเป็นการตีเกล็ด แล้วก็ ใส่เป็นระบายโค้งรอบแบบนี้นะคะ ด้านหลังกระดุมจะเป็นเหมือนกระดุมแบบ เหมือนเป็นแถบเชิ้ตแต่เป็นกระดุมหุ้มติดเรียงกันลงมา แล้วก็ด้านหน้ากับด้านหลังเขาจะลิงก์กันในเรื่องของระบายนะคะ เนื้อผ้าทิ้งตัวสวยมากแล้วก็รีดง่ายตัวนี้ ทรงแขนนะคะจะเป็นทรงแขนยาวแบบสี่ส่วน มีรูดยกหัวไหล่แล้วก็จะเป็นทวิตจีบด้านข้างแขนนี่แบบนี้นะคะ แล้วก็ติดกระดุมเรียงกันลงมา สวยมากคือสีเป็นสีแบบรับเทศกาลตรุษจีนเลยนะคะ มีอะไรกระดุมแขนให้นะคะ มาสองสีตัวนี้เขาจะออกเป็นสีส้มแบบส้มติดแดงนะคะ ตัวนี้ดูในรูปจะชัดกว่า นี่คือมาสองสี สีเหลืองกับสีแดงนะคะ มีไซส์ S ถึง 3XL นะคะ